สวัสดีค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศจากซีรีส์มาเป็นเรื่องเล่าหลอนกันบ้าง เป็นอีกเรื่องที่แอดต้องการทำและนำประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้ฟังได้เห็นนำมาถ่ายทอดให้กับทุกๆคนได้ฟัง แอดเป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังเรื่องผีมาก ไม่น้อยไปกว่าการดูซีรีส์ แอดจึงได้ตัดสินใจทำเรื่องเล่าหลอนควบคู่กับสปอยซีรีส์กันไป อยากให้ทุกๆคนช่วยสนับสนุนและให้กำลังใจแอดที่อยากทำและชอบด้วยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้เรื่องเล่าหลอนที่ทุกคนได้ฟังจะชื่นชอบกันนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มฟังเรื่องเล่าหลอนกัน ยายบุญมีพี่น้องด้วยกัน2คน ยายบุญมีพี่น้องคือยายสุขทั้งสองได้สามี และแต่งงานไล่เลี่ยกันทำให้ยายบุญกับยายสุขมีลูกชายลูกสาวไล่เลี่ยกัน ยายบุญและยายสุขมีบ้านที่อยู่ในรั้วติดกัน สามารถเดินไปหาสู่กันได้ ชีวิตของสองพี่น้องไม่มีอะไรหวือหวา ใช้ชีวิตตามภาษาคนบ้านนอก ผ่านไปหลายปี ลูกหลานของคนทั้งสองก็เติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาว ยายบุญมีลูกสาว3คน ลูกสาวทั้ง3ของยายบุญ ทุกคนต่างก็ไปทำงานต่างจังหวัดกันหมด ปล่อยให้ยายบุญกับสามีอยู่เฝ้าบ้าน ส่วนยายสุขมีลูกสาวหนึ่งลูกชายหนึ่ง ลูกสาวของยายสุขอายุเท่ากับลูกคนที่สองของยายบุญ ก็เข้าไปทำงานที่กรุงเทพมีเพียงลูกชายของยายสุขที่อยู่บ้าน ลูกชายของยายสุขเป็นหลานรักของยายบุญ ยายบุญรักมาก ตามใจทุกอย่าง รักยิ่งกว่าลูกของตัวเอง ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงของยายสุขด่าทอลูกชายที่ไม่เอาการเอางาน วันๆไม่ทำอะไร เอาแต่ขอเงิน ยายบุญได้ยินก็มักจะต่อว่ายายสุขกลับไป และเข้าข้างหลานรักว่ายังเด็กอยู่จะให้ไปทำงานอะไร เด็กตัวแค่นี้ยายสุขกับผู้เป็นสามีก็ได้แต่ถอนหายใจและเงียบไป เพราะไม่ต้องการทะเลาะกับยายบุญ วันเวลาได้ผ่านไปหลานรักของยายบุญได้เติบโตเป็นหนุ่มเต็มตัว เริ่มติดสาว ต้องการให้ผู้เป็นพ่อกับแม่ไปขอสาวให้ ยายสุขกับสามีได้มาปรึกษากับยายบุญ ยายบุญไม่ลังเลรีบไปขอสาวให้กับหลานรัก แต่ฝ่ายพ่อแม่ของฝ่ายหญิงที่อยู่อีกหมู่บ้านได้ยินคำล่ำลือถึงการไม่เอาไหน ไม่ทำการทำงาน แถมยังติดยาของหลานรักของยายบุญทำให้พ่อแม่ของฝ่ายหญิงปฏิเสธ ยายบุญ ยายสุขและสามีกลับมาก็ได้แต่ปลอบใจ ผู้เป็นหลานรักและลูกชาย ยายบุญก็กลัวว่าหลานรักจะเสียใจ จึงได้ให้เงินไป500 บาท ในสมัยก่อนนั้น500 บาท ถือว่าเป็นเงินที่มากโขงอยู่พอสมควร หลานรักของยายบุญได้เงินไปก็หายเศร้า พร้อมกับนำเงิน500 บาท ไปซื้อยามาเสพ นานวันเข้า หลานรักของยายบุญก็ติดยางอมแงม วันๆก็ขลุกอยู่กับเพื่อนที่ติดยาด้วยกัน อาการก็เริ่มรุนแรง เริ่มขอเงินพ่อแม่ เมื่อพ่อแม่ไม่ให้ก็ขโมยของไปขาย ลามไปขโมยของเพื่อนบ้าน พ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับลูกชายคนนี้ จนถึงขั้นยายสุขกับผู้เป็นสามีจะตัดขาดพ่อแม่ลูกกัน แต่คนติดยาก็มักจะไม่คิดอะไร แค่เพียงว่าต้องการหาเงิน นำมาซื้อยาเสพเมื่อหลานรักของยายบุญขอเงินกับผู้เป็นพ่อแม่ไม่ได้แล้วก็หันมาขอกับยายบุญยายบุญก็ไม่ติดขัดนำเงินที่บรรดาลูกๆส่งมาให้นำไปให้กับหลานรักจนเสียผู้เสียคนกูไม่กลับติดยาจนหลอนหูแว่วกลายเป็นคนโรคประสาทเสียสติทำให้ชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นต่างพากันหวาดกลัวกันไปหมดชาวบ้านได้บอกให้ยายสุขกับผู้เป็นสามีพาลูกไปรักษาอาการหลอนยายายสุขกับสามีก็พาลูกชายไปบำบัดหลายครั้งต่อหลายครั้งและทุกครั้งที่อาการดีขึ้นยายสุขก็รับลูกชายกลับมาผ่านไปไม่ถึงอาทิตย์ก็กลับมาเป็นอีกเพราะวัยรุ่นที่เสพยาแถวๆนั้นมีมากลูกชายของยายสุขก็กลับไปมั่วสุมกับเพื่อนอาการก็กลับมาเป็นอีกครั้งแต่ครั้งนี้เป็นหนักถึงขั้นหลอนยาได้ทำร้ายชาวบ้านแถวนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับเด็กกลุ่มนี้ดีถ้ารุนแรงไปก็กลัวว่าเด็กพวกนี้จะทำร้ายเอา แต่แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นหลานรักของยายบุญได้ไปขอเงินยายสุขเพื่อไปซื้อยามาเสพยายสุขไม่ให้แถมยังได้ด่าทอลูกชายไม่มีชิ้นดีลูกชายของยายสุขเกิดน้อยใจได้บ่นพึมพำและเดินขึ้นไปบนบ้านและไม่ลงมาอีกเลยยายบุญกลับมาจากตลาดถามหาหลานรักพอแกไปซื้อไก่ปิ้งมาให้ยายสุขที่นั่งนึ่งข้าวอยู่ได้ตะโกนตอบกับยายบุญไปว่าหลานของแกอยู่บนบ้านนู่นไม่ใช่มันนอนแล้วเหรอยายบุญก็ได้ตอบกลับไปมันจะนอนอะไรตั้งแต่หัวค่ำพูดจบยายบุญก็ถือถุงไก่ปิ้งขึ้นไปบนบ้านไปหาหลานรักยังไม่พ้นเสียงฝีเท้าของยายบุญที่ก้าวขึ้นไปบนบ้านไม้ยายสุขกลับได้ยินเสียงของยายบุญร้องมาด้วยความตกใจจนฟังไม่ได้สับว่ายายบุญแกตกใจร้องอะไรยายสุขรีบขึ้นไปบนบ้านก็เห็นยายบุญเป็นลมล้มตึงบริเวณบันไดไปแล้วยายสุขเงยหน้าขึ้นมาแล้วมองไปบนบ้านต้องตกใจสุดขีดเพราะแกเห็นลูกชายของแกผูกคอตายกับคานขื่อไม้บนบ้านยายสุขรีบตะโกนให้เพื่อนบ้านมาช่วยปลดและตัดเชือกลูกชายชาวบ้านได้ยินเสียงของยายสุขก็รีบขึ้นไปทุกๆคนที่อยู่บริเวณนั้นต่างก็พากันรีบวิ่งขึ้นไปบนบ้านของยายสุขและรีบใช้มีดตัดเชือกและนำตัวของหลานรักของยายบุญลงมาข้างล่างส่วนยายบุญชาวบ้านก็พากันหายาดมยาหอมมาให้กับยายบุญได้สูดดมไม่นานยายบุญก็ฟื้นขึ้นมาแกก็เอาแต่ร้องห่มร้องไห้ปานใจแทบจะขาดที่เสียหลานรักไปต่างกับผู้เป็นพ่อและแม่ที่ไม่มีแม้แต่น้ำตาสักหยดยายสุขได้พูดกับชาวบ้านว่าหมดเวรหมดกรรมกันสักทีซึ่งแตกต่างกันกับยายบุญแกเสมือนได้เสียลูกแท้ๆไปก็ไม่ปานยายสุขกับสามีได้จัดงานศพตามพิธีให้กับลูกชาย3วัน3คืนลูกหลานญาติพี่น้องที่ทำงานที่อยู่ต่างจังหวัดทุกคนเมื่อได้ทราบข่าวต่างก็พากันลางานกลับมาร่วมจัดพิธีงานศพตามบ้านนอกเวลาจัดงานศพจะต้องมีการเล่นไฮโลบล็อกเด้งส่งเสียงกันดังมากกว่ากันเศร้าของญาติญาติที่ได้สูญเสียชาวบ้านก็ต่างพากันมาช่วยงานบ้านของยายสุขผ่านไป2คืนคืนสุดท้ายคือคืนที่3ชาวบ้านก็ต่างพากันเล่นไฮโลกันอยู่ด้านล่างเช่นเดิมส่วนผู้แก่ผู้เฒ่าก็ต่างพากันนั่งคุยตามภาษากันอยู่ด้านล่างจู่ๆยายบุญก็เกิดนึกอยากขึ้นไป ดูความเรียบร้อยโลงศพของหลานชายที่ตั้งอยู่บนบ้านยายบุญที่กำลังเคี้ยวหมากอยู่กับเพื่อนบ้านได้บอกกับยายเสาเพื่อนบ้านว่าตนจะขึ้นไปบนบ้านดูความเรียบร้อยโลงศพของหลานรักสักหน่อยซึ่งเวลานั้นบนบ้านไม่มีใครอยู่สักคนมีเพียงโลงศพที่ตั้งอยู่กลางบ้านเท่านั้นยายเสาได้พูดคำหนึ่งทีเล่นทีจริงกับยายบุญไปว่ายายบุญถ้าแกขึ้นไปแล้วเห็นหลานแกแกจะทำยังไงยายบุญก็หันมาตอบกับยายเสาว่ากูไม่กลัวมันหรอกเห็นก็ดีสิกูจะได้ถามมันว่ามันผูกคอตายตัวเองอะเจ็บไหมยายบุญพูดไปยิ้มไปแล้วแกก็ลุกขึ้นเพื่อไปบนบ้านไม่นานยายเสาได้ยินเสียงคนล้มตึงบนบ้านยายรีบตะโกนเรียกชื่อของยายบุญยายบุญแกเป็นอะไรยายเสาเรียกแล้วก็รีบตามขึ้นไปบนบ้านยายเสาเล่าให้ฟังหลังจากที่แกฟื้นมีสติขึ้นมาแกได้ยินเสียงตึงแกก็คิดว่ายายบุญล้มแกก็รีบตามขึ้นไปดูเมื่อแกเดินขึ้นไปหน้าของแกโผล่ขึ้นไปแกก็เห็นว่ายายบุญเป็นลมล้มไปแล้วแต่สิ่งที่น่ากลัวและตกใจแกเห็นขาของคนแกว่งไปแกว่งมาแกเลยมองขึ้นไปบนคือเห็นว่าหลานรักของยายบุญที่นอนอยู่ในโลงศพนั้นกลับมาผูกคอตายให้เห็นเท่านั้นแหละแกก็เป็นลมหมดสติไปเหมือนกับยายบุญแต่ยายบุญแกกลับไม่ฟื้นขึ้นมาเหมือนกับยายเสายายบุญแกกลับต้องมาเสียชีวิตในคืนที่3ของงานศพหลานรักของแกก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าหลอนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ